อุ้ย
หุย
10 คิวเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่
โอ้ย
หุย
เออ
เนี่ยว่าแล้วว่าต้องมีคนแซว
เวอร์
ดูนะพี่มันไม่เห็นผมดูมันดูมันไป ด้วย
MP มันรีกระสุนไวอ่ะ
วันที่ 1 หรอครับ
หน้าผมมาพี่ไว้ยิงซ้ำอุ้ยโอ้โหโดนตัวไกลยิง
เพราะมัน
เออ
ดาวไปไม่กี่ตัวพี่พายมาได้บอย
เร็วไม่มียาเลยปุ๊บ
พี่ตามมันได้ปะพี่ตามมันเลย มันดาวมันไม่ได้ดาวผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังเข้า
เอ้า
น็อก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 
มีใครเนี่ย
ดาวอ่ะเหลือข้างหน้าเราสอง
Triple kill.
โอ้ยตายหมดที่เลย
เอา
ที่สอง
Quadra kill.
ที่มันโดน
มันมาเกินอะไร
รถ
พี่พันยาทำไมพี่เลือดเต็มแล้วไม่ใช่
ตรงนี้
Dominating.
ทำไมยิงโดนแค่
หมดที่
ฮะ
ตีนขึ้น
เอ้า
เอ้า
โอ้มันเห็นพี่อ่ะ
สองตัวละ โทก้อนนะโอ้โหตัวโทก้อนเจ็บมากพี่พายโคตรเจ็บ
กี่ตัว
ไอตัวนั้นนะโคตรเจ็บเลยพี่
เฮ้ยพี่ซ้ายมาพี่ที่ซ้ายมาหลังก้อนหินแล้วนะ
ยิงเลยพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวยิง
หลังก้อนหินแล้วนะซ้ายอ่ะ
ตอนนี้
มาแล้ว
พี่พายพี่พาย
มาแล้ว
ดาวดาวดาวพี่
ไม่สนใจผม
กลัวมันชุบตัวเองไม่รู้ว่ามีที่ชุบหรือเปล่า
พี่พายเห็นไหมอยู่บนบ้านอ่ะ
เห็นไหม
น็อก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 
ดาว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 
ไอหินเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่กับพี่เลย พี่พาย
ยิงแล้ว
โอเค
เห็นบอกศูนย์นะ
จ้า เอ้า
อ้าว
โดนหัวมันเลย
เฮ้ย ตาย
Rampage.
เอ้ามาจาก
อะไรวะ
พี่
มันจะตาย
หายละ
โอ้โหหวยเอ้ย
พี่พายยิงเลย เหลือตัวหนึ่ง ไหวไหมพี่
เยดโดเยดโดโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยสายยิง
น่าสงสาร
พี่ไม่ปากเหรอเออพวก
เฮ้ย มัน skill ทะลุเออ
ว้า ยิงก่อนตัวหนึ่งนะ
คุณนะอ๋อ
ยิงไป
เบิ้มเฮ้ยเบิ้มเพื่อนอุ้ยไอ้นี่มันใส่หน้ากากกันโควิดด้วยดูดิมันใส่แมสมันใส่แมส
มันใส่แมสแล้วโอ้รักสุขภาพจัด
เอ้ยเฮ้ยเบิ้มเบิ้มเบิ้มวงมาเบิ้ม
พี่
อะไรพี่ยิงเลยยิงเลย
มีเข็มด้วย
ตาย
Quadra kill.
ไอ้เบิ้ม
โอ้โหเบิ้มกู สู้คิด
ไปนอนแล้วทุกคน บ๊ายบาย
พี่พายไม่นอน
ไปละ